โอเค โอ้ย หมุนตัวเตะ อุ้ย ชนกันอีกแล้วใจเย็น อุ้ย ชนกันอีกแล้ว โอเค พุ่งมา อุ้ย ชนกันอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะมารีวิวซันจินั่นเองนะฮะ เป็นซันจิ rank A นะครับ โอเค ไปดู skill เลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อันนี้น่าจะ skill น้อยกว่าซันจิร่าง เอส เอส ที่เขาแจกฮะฮะ โอเค มาดู skill หนึ่ง อ่าฮะ หมุนตัวฮะ โอเค ปกติฮะ โอเค อันนี้มันเตะตีปกตินะฮะ ค่อนข้างดีเลยนะฮะ โอเค ต่อไป skill สองฮะ อืม <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ฮะ เคยเห็นอยู่ฮะใน พี วี พี ฮะ โหดฮะตัวนี้ โหดทุกตัวเลยครับ <laughs> อยู่ที่คนเล่น โอเค เสร็จแล้วมาดูไอ้ skill นี้ ปึ๊บ อืม ติดแดงนะ ติดตัวแดง เหมือนโซโลเลยฮะ ก็จะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ว่ายัง skill ใส่ได้อยู่ โอเค เดี๋ยว มาดู skill ulti เล็ก อือฮึ ผมเคยเห็นอยู่ฮะ ตอนที่แบบคนมันนอนอยู่ใช่ไหม นอนปุ๊บ กด skill นี้ ตึก โอเค ตื่นมาจะมึนอะไรประมาณนี้ เป็น combo ใช่ไหมฮะ โอเค ต่อไป ulti อ่ะ โคตรเท่เลยฮะ ซันจิ ผมอยากได้ ไอตัว เอส เอส มากเลยฮะ เหลืออีกแค่ห้า ห้า quest ก็จะได้ละ โอเค ต่อไปมาดูอีก skill หนึ่ง ฟึบ อันนี้ โอเค อืม เป็นการเตะเสยขึ้นนะฮะ ไหนลองดูดิ ปึ๊บ เอาไป combo ต่อนะฮะ เวลาแบบศัตรูจะล้ม อืม แล้วก็ ประมาณนี้ฮะ โอเค ไปดูใน พี วี พี กันเลยดีกว่าครับ มาครับ เกมแรก โอเค รูปโปรไฟล์โรบินนี่ก็แบนโรบินฮะ เป็นสูตรฮะ ทีมผมเหมือนเดิมครับ มีมิสเตอร์ทู ทาชิงิ แล้วก็ซันจินะฮะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน มิสเตอร์ทูเป็นเอานามิมาก่อนฮะ โอเค ทีมนู้นมี เอส โอ้ นามิ เอ่อ เอเนล โอเค นามิเอาฮิวมาว่ะ แสดงว่า น่าจะเก่ง เป็นตัวที่ตัวเก่งของเขา โอเค อือฮึ เอส สบายฮะ หลบ skill สบายครับ โอเค เข้าไปหมุนก่อนเลยฮะ อืม เตะต่อฮะ แล้วก็ สวนเข้าไป หลบก่อน เขาก็ได้ดูหน่อย สวย <laughs> คอโคไดนี่โคตรมีประโยชน์เลยนะฮะ โอเค หมุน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  ว้า เตะต่อเกาะแตกฮะ โอเค ถอยออกมาถอยออกมา อืมยิงให้โดนหน่อยยิงให้โดนหน่อย ฟึบตัวแดงครับ ยิงไม่ตีไม่โดนแล้วฮะ เรียบร้อยฮะโดนต่อคอมโบอือ อุ้ยไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ ถอยมาก่อนอุ้ย ไม่น่ารีบนะฮะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะพุ่งเข้ามาก็เลยกดเขาก็ได้ โอเคโอเคอุ้ย โอเคใจเย็นใจเย็น อือหือ สวยฮะสวยโอ้โหจังหวะนี้เขาสวยมาก ไม่น่าเลยไม่น่าเลยฮะ อือหือ โดนเลยฮะ โอเค โดนลูกเตะต่อฮะ อืมสบายสบายฮะ ยังสบายอยู่ยังสบายอยู่ยังไม่เจ็บมากอืม โอเคไม่โดนเลยอะ โอ้ โอเค หลบได้อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกฮะ โอ้ยโอ้ยเอาแล้วไง <laughs> กระตุกปุ๊บโดนโดนยำละยับเลย อือหือ โอเค โอเค <laughs> ใจเย็นใจเย็นอุ้ยโอ้ย เตะโดนเรียบร้อยฮะ น่าจะแตกน่าจะแตกแล้วอุ้ยอุ้ยเวลาหมดอีกแล้วเวลาหมดช่วยไว้อีกฮะ ไม่งั้นนี่ไม่รู้มันหรือเรานะที่แตกโอเคนามินามิ โอ้นามินี่ ควรเอาเรื่องนะครับ วินวอล์กได้ แถมมันมีแบบไอ้ร่างแยกสายฟ้าอีกโอเคมันฮิวไปนะเมื่อกี้ อืมชอปเปอร์นี่ฮิวแรงอยู่นะ แต่อีกตัวหนึ่งที่ฮิวได้ก็ซันจินะฮะถ้าเอาซันจิมา support โอเค แต่ว่าไม่น่าจะฮิวแรงเท่าชอปเปอร์ อืมโดนไหมฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยละอือหือ โอ้โห อืมเตะไม่โดนเลยฮะมัน wind walk ฮะน่าจะเก็บ skill เตะไว้โอ้เราแตกแตก โอเค ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เหลือทาชิงิฮะมีทาชิงิอยู่ ฮิวเท่าไหร่เมื่อกี้โอ้โห ฮิวโคตรแรงเลยนะ น่าจะฮิวแรงกว่า ซันจิอีก โอเค ก็อย่างว่าฮะโอเค โอ้ย อือหืออือหือ อือหือ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เข้าไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยเอาจริงเมฆสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรอต้องใจเย็นฮะ โอเคพุ่ง เราจะตีเลยไม่งั้นเสร็จแล้วโอเคได้อยู่ โดนไหมวะรีบกดไปหน่อย กดเร็วไปกดไม่โดนโอเคหุ้ยโดนโดนโดนอยู่ฮะ ไม่น่าจะรีบกดนะเมื่อกี้มันอยู่ในวง ท่าฟันพอดีอุ้ยสวยตอนนี้สวยตาย ตายแน่ถอยมาก่อนถอยมาก่อนมันก่อนแตก โอเคใจเย็นอุ้ยอุ้ยพุ่งมาหาเลยฮะวินวอลพุ่งมาหาเลยสแลชเข้าไป ไม่โดนว่ะ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นหมุนขวา อืมเรียบร้อย หมุนขวาว่ะ ไม่ใช่ดิ อะไรวะหลบหลบซ้ายไม่ใช่หมุนขวาโอเค เอเนลฮะ อืม โดนเรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเอาซับมิเตอร์ทูมาอ๋อ โอเคไม่เคยเห็นนะเนี่ยเอเนลเอาซับมิเตอร์ทูมา โอเคโอเค อุ้ยสายฟ้านี่กวนตีนมาก โดนไหมฮะไม่โดนอีกถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน นกสายฟ้าไม่โดนนะฮะกาดีๆดิกาดีๆ โอเค โอเคเราจะพุ่งเข้าไปอืมโดนฮะ โดนอืม โอเคโอเครู้แล้วมันดีไงนะฮะ support เป็นมิเตอร์ทู โดน Rider Kick ใส่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวตัวเก่งตัวเก่งผมมาแล้วอืม ไม่โดนเลย ใจเย็นใจเย็น พุ่งได้อยู่พุ่งได้อยู่อุ้ย ปล่อยมาปล่อยปล่อยเล่นไปก่อนฮะปล่อยไปเล่นก่อนนี่ไงนี่ไงอืมหกพันฮะโดนไป หมุนหมุนตัวเตะหมุนตัวเตะโอเคใจเย็นหนีมาก่อน หมุนตัวซ้ายหมุนตัวขวาหมุนตัวซ้าย Rider Kick ต่อฮะ สวย อืม อีกสักทีเกาะแตกฮะ อ๋อมิสเตอร์ทูนี่โคตรเก่งเลยนะเอาไปเล่นกันได้นะ อืม โดนนามิไป ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ชนะใสๆแล้วมั้ง <laughs> โอเคหมุนซ้ายหมุนซ้าย พุ่งไปไงฮะโอ้โห หนึ่งเดียวในใจนะฮะมิสเตอร์ทูใน พี วี พี คือแบบถ้าใครเล่นเป็นนี่คือพิ้วนะฮะ มาครับเกมต่อไปมาเลยฮะ เอ่อ แพนอะไรดีวะโซโล่ดีไหมวะ อืม โซโล่แล้วกัน โอเค เอ้ย เออเออนามิดีกว่า นามิดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันมันต้องเล่นนามิอ่ะ แต่ก็แบบนามิมันแบบ wind walk ได้ไงสรุปมันเลือกสโลมาเลย โอเคไม่เป็นไร มาซันจิเจอซันจิ โอเค โอ๊ย โดนดูดไปฮะ โอ๊ยโดนโดนมันโดนมันเตะ หมุนตัวเตะอุ้ย ชนกันอีกแล้ว ชนกันอีกแล้ว โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยชนกันอีกแล้ว เตะเตะเตะไม่โดนอย่างเดียวเลยต้องใจเย็นๆนะ อ่า เลือดเรายังเยอะอยู่ โอเคพุ่งมาอุ้ย ชนกันอีกแล้ว โดดโดดหน่อยโดดหน่อยก็ได้โอเค หมุนตัวเตะ ไม่โดน กะไม่ถูกจริงๆโอเค ไม่โดนอีกแล้วโดนมันเล่นเลย ใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นนะฮะ โอเคฮะ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ อืม โดนไป เตะไอ้ใช้ skill เร็วมาหน่อยโอเคหมุนตัวเตะยังได้อยู่ อืม ต่อ combo ฮะ อุ้ย ได้อยู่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  อืม <laughs> มันก็ไม่โดนเหมือนกันมันก็ไม่โดนเหมือนกันโอเคหมุนตัวเตะเรียบร้อย ตัวเตะตัวเตะยาวตัวเตะยาวอืม อืม โอเคโอเคได้อยู่ฮะ ulti มาแล้ว ulti มาแล้วสวย ซันจิเจอซันจินะฮะ ฝีมือเขาก็โหดเหมือนกันนะ <laughs> โอเค จะตายแล้วจะตายแล้วฮะจะตายแล้วฮะ โอเคฮะต้องการดีๆฮะหมุนตัวเตะดีๆฮะโอ้ยเอาเวลาช่วยไว้อีกแล้ว โอ้ย ขอบคุณมากเลย โอเคลูฟี่ลูฟี่อืมหมุนตัวเตะฮะ อืม ต่อ เดี๋ยวเรา combo อืมโอเค โอ้ย โอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หนีมาก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อน รอจังหวะฮะโอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนเลยตั้งคิวใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิเฮ้ยอ้าว ไม่บอกตัวเองอ่ะให้ใจเย็น อืม อืมโดนไหมฮะ อ่า หนีมาก่อน โอเคหมุนตัวเตะเรียบร้อยอืม โอ้ย โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว อ๋อ อือหือ อือ โอ้ย โดนแล้ว ตายไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอเอาเลือดมันไปได้มากที่สุดนะโอเค โอ้ยไม่โดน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  อุ้ย โอ้ แตก โอเคครับทาชิงิฮะ อืมเรียบร้อย โดนอยู่ฮะโดนอยู่ แล้วพอมาช่วยหน่อยฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ต้องระวังนะลูฟี่ทำมันเล่นไป ตัวเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันมีนะ skill จับโยนมันเนี่ย โอ้ยโอ้ย ใจเย็นน้อง อืมสแลชไม่โดนโอ้โห พุ่งตัวต้องพุ่งตัวใส่ฮะอืมไม่โดนฮะ คราวนี้โดนอยู่ support มาช่วยหน่อยฮะเพิ่ม damage แล้วก็ skill ulti ใส่ฮะ โอเคแตกเรียบร้อยฮะ โอเคโซโลตัวสุดท้ายครับ เอ่อสแลชไม่โดน ฟาดฮะเรียบร้อย โอ้พิททูมาช่วยแล้ว โอเค โอ้ย ก่อแตกแล้วโอเคก่อแตกช่วยไว้ฮะไม่งั้นโดน combo ต่อ เฮ้ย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 หลบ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  โอ้โห เฉียดฉิวโอเคสแลช combo ต่อฮะ อืม หนีมาหนีมา ใจเย็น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 รอ skill cooldown เสร็จฮะ โอ้ย คือตอนแรกกะว่ามันจะแบบตอนลงมาค่อยฟันต่อไงฮะโอ้โห ไม่น่ารีบเลยโอเค ได้อยู่ฮะอืม ติดบูทแล้วหนีมาโอ้เบื่อ skill นี้มันที่หายเนี่ยฮะ อ๋อ ไม่เป็นไรฮะตัวเทพเรามาแล้ว <laughs> หมุนซ้ายฮะหมุนขวาโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 โอ้ก่อแตกแล้ว รอถึงทารอถึงทีแล้ววะ รอจังหวะมันฮะ อืม Rider Kick ใส่ฮะ พุ่ง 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 เฮ้ยกระตุกนิดนึง หมุนตัวซ้ายฮะอุ้ยไม่โดนไม่โดนเลยอืม เตะเมื่อกี้เตะโดนอยู่นะสี่พัน โดนไปสี่พันฮะ โอเคพุ่ง อุ้ย พุ่งให้มันโดนหน่อยดิโถ่เอ้ย อ่ะ เรียบร้อย หมุนซ้ายฮะหมุนซ้ายหมุนซ้ายเตะต่อฮะอันติ เรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆ แตกตัวโลแตก เอ๊ะ ไม่น่ารอดครับ เรียบร้อย <laughs> สุดยอดมิสเตอร์ทูแบกอีกแล้วฮะซันจิโชว์นิดเดียว ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ซันจินะครับ ก็ ถ้าใครอยากให้รีวิวตัวอะไรอีกก็ กด กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะก็จริงๆผมก็ตั้งใจจะรีวิวให้หมดเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ก็สี่ห้าตัวแล้วฮะโอเค ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะโอเคฮะสวัสดีครับผม